Merry Christmas.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮ่าโร้ย Makeup กลับมาในรอบหลายเดือนแต่ EP 1ที่เราทำของเข็มจีราไปเนาะก็ อันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรก็อยากแต่งคริสต์มาสเฉยๆเป็นคนพุทธนะคะแต่อยากอินของฝรั่งหรือยังทำไมหมวกซานต้าเขาต้องพับครึ่งนี่ เห็นปะ <laughs> แล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะ เฮ้ยก็อยากแต่งลุคคริสต์มาสแต่ว่าเป็นคริสต์มาสแบบ ซานต้าตัวพ่อแต่ว่าหน้าแม่เพราะอะไรคะชุดน่ะสั่งมาผิดชุดซานต้าผู้ชายมาเราก็เลยเอ้ย เป็นตัวพ่อไปแต่เป็นชุดผู้ชายตัวพ่อแกแต่ว่าหน้าเดี๋ยวเราจะแต่งเป็นผู้หญิงเป็นเอ้ยหน้าแม่แต่งยังไงให้แบบยั่วให้แบบอุ้ยซานต้าอยากลงหลังคาบ้านเราหรือเปล่าสรุปสิ่งที่ซานต้าลงมาด้วยคือระเบิดค่ะเราเริ่มเคลียร์หน้ากันก่อนอุ้ยและนี่ฉันจัดห้องคริสต์มาสนะคะอุ้ยมีความฝันตั้งแต่เด็กว่าเอ้ยอยากจัดเพราะว่าเราเคยติดแบบอุ้ยใน Tom and Jerry บ้างหรือแบบการ์ตูนของฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแก get ปะแล้วก็จะเห็นแบบเฮ้ยเขามี mood แบบ เป็นบ้านเป็น home แบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบมีต้นคริสต์มาสจัดแบบของขวัญอะไรอย่างเงี้ยก็อยากแบบจัดมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่แบบ เงินก็ไม่มีแล้วก็ไม่รู้ว่าซื้อมาแล้วจะเอาไปเก็บไว้ไหนอันนึกภาพต้นคริสต์มาสสูงเท่าชั้นอะไรอย่างเงี้ยอันดูตัวเท่าชั้นนะคะคือโต๊ะนางอ่ะใหญ่มาก อยากจัดแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อมาเราก็ไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ไหนอะแก get ปะ อยากสั่งต้นเล็กๆแต่แบบโอ้ยจัดทั้งทีก็อยากจัดแบบอลังแบบเนี้ยแบบอลังอะไรอย่างเงี้ยก็ล้างหน้าเสร็จก็ลงบำรุงไปก่อนนะเพิ่มความชุ่มชื้นใครจะลงอะไรก็ลงไปเลยมอยเจอไรเซอร์น้ำหอยจากเทือกเขาเอลน้ำในป่าอเมซอนน้ำเมือกของปลาปิรันย่าลงไปเถอะค่ะใครที่ลงอะไรก็ลงไปเถอะลงที่หน้าตัวเองมันไอเนี่ยค่ะถ้างบไม่ค่อยเยอะนี่สมมติโตในเซเว่นก็มีไปหาใช้เอาฉันไม่เคยใช้สีแบบเนี้ยแบบสีพวกนี้มา paint หน้าเลยอะขั้นตอนต่อมาเราก็จะลงไปรองพื้นนะคะอันนี้ใช้ของฟิตเนาะเดี๋ยว คิดอยู่ว่าใช้แปรงดีปะใช้แปรงดีกว่าแปรงมันเกลี่ยง่ายอ่ะ นี่บีบลงข้อมือก่อนเนาะ แต่ไม่ต้องบีบลงมาเยอะอันนี้บีบเยอะเยอะเกินเนี่ยแล้วก็แต้มก่อนนี่ใช้แปรงมันจะง่ายนะคะที่เริ่มแต่งรองพื้นแบบไอพวกฟองน้ำอ่ะสำหรับฉันรู้สึกว่า แต่ไม่เป็น <laughs> นี่แล้วก็ลงรองพื้นเลย นี่เห็นไหมมันจะเกลี่ยง่ายอะดูดิเนี่ย เกลี่ยง่ายเนี่ยเห็นปะ เราลงบำรุงหน้าเราก็ลงไปเลยนะบำรุงอะปกติถ้าสมมติว่าแกบำรุงไม่ถึงเวลาลงรองพื้นอะมันจะเป็นไม่รู้อะมันเขาเรียกว่าเป็นคราบเป็นร่องหรือเป็นอะไรปะถ้าสมมติว่าหน้าเราไม่ได้ชุ่มชื้นขนาดนั้นนะแล้วก็เครื่องสำอางจะไม่ได้ติดนะ นี่สอนเขาเหมือนมีความรู้เมื่อก่อนกูก็โดนด่าแบบนี้แหละค่ะ รองพื้นเนี่ยหน้าผากนี้ไม่เป็นคราบนะอะดูดิ แต่ว่าหนังหน้ายังไม่ได้ขนาดนั้นใครที่เกลี่ยแล้วรู้สึกอุ้ยมันเป็นคราบด้วยแกลงสกินแคร์เสร็จอะแกรอให้มันเซ็ตตัวก่อนแบบเอ้ยจนมันมั่นใจว่า มันซึมเข้าผิวแบบสัก5 ถึง 10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าแกทาพวกกันแดดใช่ไหมแกรอไปเลยค่ะครึ่งชั่วโมงไม่ต้องไปรีบลงเครื่องสำอางนะคะบอกเลยเป็นคราบเป็นขลุ่ยค่ะเวลาลงสกินแคร์อะไรเสร็จแล้วถ้าแกรู้สึกว่าอุ้ยมันมีความแบบเหมือนมันหรือเป็นน้ำอะไรหน่อยแกก็เอาทิชชู่หรือสำลีก็ได้มาซับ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 ออกก่อนที่แกจะลงพวกเครื่องสำอางนะลงคอด้วยนะคะหน้ามาแล้วคอก็ต้องตามมานะคะคออย่าไม่ตามมานะคะก็บอกเลยเหมือนกระสือค่ะ บีบมา2ปั๊มอะที่จริงไม่ต้องบีบ2ปั๊มนะแกดูดิมันเหลือเยอะมากเลยที่จริงปั๊มเดียวก็พอแล้ว มันเสียดาย <laughs> มันเสียดายดูดิเสียดายจริงๆนะปั๊มเดียวพอแกหยุดความคิดที่ว่าอุ๊ยลงรองพื้นเยอะๆดีกว่าหน้าใช้ได้เนียนๆผ่องๆมึงหยุดความคิดนั้นเลยค่ะอย่าหาทำค่ะตลกหน้าเหมือนฉันอะไรเงี้ยแบบมีรอยสิวมีอะไรแกยังมีพวกคอนซีลเลอร์มีพวกแป้งแบบแป้งผสมรองพื้นอะไรเงี้ยมาปกปิดที่หลังได้อันนั้นคือตามเก็บงาน get ปะก็รอน้องเซ็ตตัวเนาะถ้ามันเซ็ตตัวได้ก็รอไปสัก5 ถึง 10 นาทีก็แล้วแต่มันเข้าเนื้อเข้าหนังหน้าเราก่อนซึมเข้าโมเลกุล ในเซลล์หน้าเราอะ หรือไม่ก็ลองจับจับดูหรือไม่ก็ลองหาแบบเอ้ยแบบ ทิชชู่แต้มถ้ามันไม่หลุดก็โอเคถือว่าใช้ได้ไหมฉันก็จะลงพวกแบบแป้งโปร่งให้มันเซ็ตเครื่องสำอาง อีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะไปลงอย่างอื่นจะใช้เป็นแปรงก็เอาแป้งมาปื้มๆนี่แป้งโป่งนะแป้งโป่งแป้งแบบ แป้งไม่มีสีอะไรอย่างเงี้ยเอามาแบบเซ็ตก่อน แต่ว่าไม่ต้องเยอะนะแบบแค่แต้มๆพอแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย นี่ต่อมาเราก็จะมาใช้แบบพวกคอนซีลเลอร์นะมาเก็บงานทีหลังแบบอุ้ยใครเป็นแบบสิวบางจุดก็เก็บไปเลยนี่เราจิ้มใช่ไหมนี่เราจิ้มเราเก็บตามแบบจุดบกพร่องบนใบหน้าของเรานะคะ ต้องมาถามนะคะว่าอุ้ยพี่เจคอนซีลเลอร์ลงไงดีนะมึงเป็นสิวตรงไหนมึงลงตรงนั้นเลยค่ะคอนซีลเลอร์เสร็จใช่ไหมถ้าใครใช้นิ้วอ่ะ มันจะติดนิ้วมากกว่าแล้วมันจะไม่ค่อยกลบรอยฉะนั้นใช้เป็นแปรงครัวหรืออะไรสักอย่างฉันก็เรียกไม่ถูกฉันก็ใช้ตามที่เพื่อนฉันแนะนำมานี่ feel แบบอะไรอย่างเงี้ยตามแปรงที่แกถนัดเลยแล้วก็แกก็มาแต้ม นี่ แกดูนะนี่ ปึ้ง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  มันจะเกลี่ยง่าย1 2 3 4 5 6ปึ้งนี่เสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะนี่ลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วปุ๊บถ้ามันยังเหลืออีกมันยังเป็นรอยจุดตรงไหนนะ แป้งผสมรองพื้นแล้วแต่แบรนด์ก็กดใช่ไหมแกกดแป้ง แล้วแกก็แต้มเฉพาะจุดย้ำนะคะแป้งผสมรองพื้นแต้มเฉพาะจุดมึงอย่าลงทั่วหน้านะคะกูบอกเลยตึบขนาดเป็นรอยนี่กดปึ้ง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 นี่อะไรอย่างนี้ นี่คางชั้นตึงตึงอะไรอย่างนี้ตามตรงที่แบบเอ้ย อะไรอย่างงี้ feel แบบจุดบกพร่องบนใบหน้าเราเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้นี่แกแล้วรู้ปะโรงเรียนคริสต์ส่วนใหญ่ทำไมต้องเป็นแบบชายล้วนไม่ก็หญิงล้วนไปเลยหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปหาลึกกว่านั้นได้นะคะใน Google มีค่ะเราไป search ดูคือ feel แบบว่ายุคสมัยก่อนแบบเขาจะแบ่งแยกแบบเพศชัดเจนเลยชายคือชายแต่ถ้าไม่หญิงก็หญิงไปอะไรอย่างงี้ feel ว่าอุ้ยชายต้องได้รับการศึกษาชายต้องแบบดีเลิศอะไรอย่างงี้แบบระเบียบนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบจัดตั้งเป็นโรงเรียนชายล้วนขึ้นมาสมัยนู้นอะไรอย่างเงี้ยแกบักก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมส่วนใหญ่โรงเรียนชายล้วนมักจะเป็นโรงเรียนคริสต์อะไรอย่างงี้มาเป็นแต่สมัยนู้นอะไรอย่างเงี้ยแกไปปะ สีชมพูนี้น่าจะเลิศแปรงเดี๋ยวฉันหาแปรงก่อนแปรง ลงเป็นสีชมพูแบบฉันจะลองลงเป็นชมพูนี้นะคะ ได้ปะ ผสมดีกว่า ชมพูนี้ผสมชมพูนี้เฮ้ยสวยกว่าเดิม เฮ้ยสวยมองไกลๆแล้วเหมือนลิงเลย <laughs> เหมือนลิงเหมือนคนแพ้กุ้ง <laughs> ไม่มันต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่น แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เดี๋ยว เขียนคิ้วก่อนป้าเขียนจัดห้องคริสต์มาสจัดปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ผู้หญิงอ่ะได้ยกของปะผู้หญิงอ่ะยกของผู้ชายจัดห้องค่ะ หรือเวลาจัดห้องทีหนึ่งนะอีพวกผู้ชายจะเล่นกันนะแล้วมันจะมีชะนีอยู่ตัวหนึ่งจะเป็นคอยตะโกนเฮ้ยพวกผู้ชายมาช่วยกันบ้างดิวะอะไรมันจะมีตัวหนึ่งมันจะมีชะนีตัวหนึ่งเป็นตัวกล้าแล้วเราไปงานคริสต์มาสแบบงานโรงเรียนอะไรเงี้ยงงปะมีบ้านผีสิงเฮ้ย โรงเรียนคริสต์มาส เฮ้ยงานคริสต์มาสมีบ้านผีสิงคนไทยปะทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นงานที่ไหนงานประจำจังหวัดงานวัดงานอะไรต้องมีบ้านผีสิงงานคริสต์มาสยังมีบ้านผีสิงถ้าแต่งอย่างเงี้ยเราต้องมี dolly eye ปะเปิดร้านขนตาได้เนี่ยจะเขียน dolly eye กันนะคะเอาไว้ตาระเบิดแตกไปเลยนี่1 2 3นี่แล้วก็1 2 3นี่ก็จะเอาที่เขียน dolly eye นะที่มันเป็นแบบเหมือน shimmer ปะหรือแบบ glitter ก็แล้วแต่ใคร ฉันเอาสีฉันทาตาเมื่อกี้มาทาตรงหางตานิดนึง ก็เข้าอยู่นะเราทำการผสมน้ำกับสี paint นะคะเรียบร้อยสีขาวเราจะแต่งเป็นหิมะ กลัวมันออกมาไม่เหมือนหิมะ อีดอกแต่งยากมากสี paint นี่แต่งยากมาก พอเลิกไม่ทำแล้วยากจริงๆนะการ paint แบบ โอ๊ย เหนื่อย เป็นไงบ้างอ่ะได้อยู่เลยมองไกลๆคืออ่ะถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกกับการแต่งสี paint ต่อไป ทาลิปกันดีกว่าซึ่งลิปที่เราจะใช้เป็นสีคิดอยู่ว่าจะเป็นสีแดงเข้มหรือว่าจะเป็นสีอะไรอ่ะ เฮ้ยได้ปะ มันสีเหมือนแบบ แดงช็อกโกแลตอ่ะ ได้อยู่แล้วเราก็เดี๋ยวเอา gloss ทานะคะแล้วเราก็จะเอาเป็น gloss ทา เพิ่มความแบบเวิร์ด นี่ สวยอยู่เดี๋ยวไปแต่งตัวกันนะคะ เสร็จแล้วลุควันนี้นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นไงล่ะซานต้าตัวพ่อหน้าแม่อ่ะเดี๋ยวยืนให้ดูนี่ ชุดผู้ชาย แต่ว่าตัวเป็นผู้หญิงนี่ ส่วนหัวเป็นผู้หญิงนะคะ ก็เลยเป็นซานต้าตัวพ่อแต่ว่าหน้าแม่ สวยนะ เลิศอยู่นะแต่ยังไม่ได้เห็นว่าห้องฉันจัดเนี่ย นี่ เป็นโซนเอยได้นี่อะไรอย่างเงี้ยแก get ป้านี่ ก็สุดท้ายนี้ค่ะก็สำหรับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นี้ก็ฝากในคลิปเดียวกันเลยแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง คุณพ่อคุณแม่ อายุยืนยาวด้วยนี้ขอให้ปีหน้าก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ได้อะไรอย่างงี้ใครที่แบบเฮ้ยปีหน้าฉันจะเป็นคนใหม่ฉันจะเริ่มอ่านหนังสือฉันจะตั้งใจเรียนฉันจะเป็นคนใหม่ฉันจะตั้งใจเก็บเงินฉันจะนู่นนั่นนี่ฉันจะแบบไม่นอนดึกทำเถอะทำได้แล้ว ไม่ต้องมาพูดทุกปีหรอกเห็นพูดทุกปีกูเห็นไม่เคยทำสักปีหนึ่งแต่ว่าปีหน้าแกเริ่มใหม่กันได้เว้ยแบบ จริง ๆ นะใครที่ยังเรียนอยู่ฉันก็อยากให้พวกแกตั้งใจเรียนจริงๆอันนี้ ฉันในวัย 25 ปีก็ขอฝากขอน้องๆ หรือว่าถ้าใครที่แบบอายุต่ำกว่าฉันยังเรียนอยู่ก็แนะนำนะ เรียนได้เรียนไปเถอะแล้วก็เก็บประสบการณ์เก็บ connection นู่นนนี่เรื่องเพื่อนๆอ่ะแกก็เพลาๆลงบ้างอะไรอย่างงี้แกไม่ต้องไปตามเพื่อนอะไรมากหรอกเพราะโตขึ้นมาสุดท้ายอ่ะมันก็ชีวิตใครชีวิตมันอยู่ดีมันไม่มีหรอกเพื่อนตายแบบขนาดนั้นนะสุดท้ายเขาก็รักชีวิตเขาเขาก็มีครอบครัวของเขาเขาก็มีชีวิตของเขาต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเองเพราะฉะนั้นอ่ะเราใส่ใจชีวิตเราให้ดีมากก็พอ แต่ก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวจนเกินไปเข้าใจความหมายปะอะไรช่วยช่วยกันได้ก็ช่วยกันอะไรที่แบบทำให้ชีวิตตัวเองได้ก็ทำไปเถอะอนาคตแกได้ไม่นั่งมานั่งเสียใจว่าแบบเออตอนนั้นเราน่าแบบตั้งใจเรียนเนาะเออตอนนั้นเราไม่น่าแบบทำแบบนี้เลย ไม่งั้นมันจะมานั่งเสียใจทีหลังเว้ยก็ ฝากด้วยนะคะ ทุกคนตัดสินใจอะไรในชีวิต ตัดสินใจให้ดีๆ อยากทำอะไรก็ ตัดสินใจว่าถ้าทำไปแล้วมันมีผลเสียอะไรไหมถ้ามันไม่ได้มีผลเสียอะไรขนาดนั้น หรือมันไม่มีผลเสียเลยจะยิ่งดีก็ทำไปเลยค่ะ แต่ถ้าทำอะไรแล้วมันแบบเอ้ยมันน่ามีผลเสียตามมาก็ไม่ต้องทำเนาะเออเดี๋ยวมันน่าเสียใจทีหลังก็ Happy New Year แล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสด้วยค่ะบ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปหน้าก็ปีหน้าก็จะมีมินิซีรีส์ใหม่ๆ ไม่แน่ใจว่าจะมาขนาดไหน ก็แต่ว่าน่าจะแต่ว่ามีมินิซีรีส์มาแน่นอน ก็ปีหน้าก็ฝากกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ